สวัสดีครับ คืบหน้าลูกออสเจ็ดวันนะครับ ไอ้ที่คุณเห็นไข่วันประมาณวันที่ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ ที่คุณเห็นไข่ที่ผมจดจดไว้อยู่นะครับที่ไอ้ที่คุณเห็นไข่กลมดิ้งในยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองตอนนี้ประมาณนี้แหละครับวันนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสามนะครับอืมนี่นะครับประมาณเจ็ดวันครับนี่นะครับนี่นะครับให้กินไข่แดงต้มสุก กับเอ่อ ไฮเกตแช่น้ำยูพาสนะครับและ วิตามินซีและแบคซีนของมิสเตอร์เกษตรนะครับ และเอ่อไอ้นี่นะครับไอ้ ยาถ่ายพยาธินะครับนี่นะครับนี่นะออกผลงานออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ของเราป้องกันโรคตั้งแต่เล็กนะครับนี่ฟาร์มกบกรุงเทพทำอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ นั่นนอนพื้นกันอยู่ครับแต่พวกนั้นก็นอนพื้นอยู่นู่นๆนอนพื้นอาจจะไม่ค่อยเห็นก็ได้นะครับมันไกลผมก็ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะแดดมันมีให้ดูกันชัดๆนะครับนี่ครับ นั่นนะครับนี่นะเป็นอย่างนี้นะครับนั่นเห็นไหมครับ นี่ฟาร์มกบกรุงเทพทำอย่างนี้นะครับที่อื่นทำยังไงไม่รู้นะครับนี่เราจะป้องกันตั้งแต่เล็กนะครับป้องกันโรคตั้งแต่เป็นลูกออสนะครับไม่ใช่ไม่ป้องกันเลยเลยนะครับคุณเอาลูกกบไปจากผมแล้วคุณต้องป้องกันต่อนะครับเพราะว่าติดเชื้อเนี่ยไม่คุ้มกันนะครับเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับแบคซีนของมิสเตอร์เกษตรแล้วก็ยูพาสของมิสเตอร์เกษตรยูพาสคือแร่ธาตุเสริมโตนะครับ แล้วก็ยาและวิตามินซีก็เสริมโตนะครับ เพราะวัยนี้วัยกำลังกินกำลังเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ ยาถ่ายพยาธิเริ่มเลยครับยาถ่ายพยาธิในเจ็ดวันให้ครั้งก็ได้ครับเพราะเขายังเล็กอยู่ถ้ามีพยาธิในท้องอืดนะครับท้องอืดมันทำลายภายในท้องท้องอืดท้องบวมตายตายตั้งแต่เป็นลูกออสเลยนะครับนี่คือสาเหตุของการตายของลูกออสนะครับคนไม่รู้ไม่รู้เลยนะครับนั่นนะครับนั่นหรือว่าจะศึกษาผมผมอยู่ใน Facebook นะครับ Facebook กลุ่มฟาร์มกบกรุงเทพหนึ่งนะครับย้ำอีกทีนะครับฟาร์มกบกรุงเทพหนึ่งนะครับเบอร์โทรผมศูนย์ แปด เก้า หก สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สามครับสวัสดีครับ